สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาเพาะเมล็ดไอ้ถั่วของโมร็อกโกจ้า มันจะเป็นดินจากถุงนี่หมดพอดีจ้านี่ เหลือแค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวจะได้ไปซื้อใหม่อยู่ เป็นดินถุงจ้า ที่ซื้อภายในญี่ปุ่นนี่แหละจ้าเพื่อนๆ เนาะ แล้วบัดนี้สุก็เอามานั่งบี้ๆ จ้า เพราะว่าบางชนิดเพิ่นก็ยังจะเป็นก้อนๆ อยู่ เฮาก็เอามานั่งบี้จ้า หรือถ้าเพื่อนๆ มีดินเก่า ดินเก่านี่หมายถึงดินที่เหลือจากที่ปลูกผักอื่นแล้วเหลือในกระถางจั่งซี้จ้า เอาไปตากแดดไว้แล้วมาผสมกับดินในถุงก็ได้จ้า เนาะ เป็นดินถุงที่พวกสุก็บ่ได้ว่าเจาะจงว่าต้องใช้ชนิดนี้ชนิดนี้จ้าเพื่อนๆ ซื้อมาปลูกเรื่อยๆ จ้า แต่ละยี่ห้อผสมผสานกันไปจ้า นี่เนาะ นี่จ้า สุก็นั่งบี้เรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆ นี่ ที่ว่าส่วนที่เป็นก้อนๆ นะจ้า จ้าเพื่อนๆ หลังจากที่บี้ไอ้ดินที่ว่าเพิ่นเป็นก้อนเนาะ เรียบร้อยแล้วก็สุก็ขอโทษเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือเด้เนี่ย เพราะว่าถุงมืออยู่บ้านหมดพอดี เอาไปไว้สวนหมดจ้า นี่เนาะ ก็เอาดินใส่ในกระถาง ไอ้สุจะใส่กระถางขนาดบ่เล็กมากจ้า ขนาดพอประมาณนี่ กระถางนี่เนาะ ใส่บ่ต้องเต็มกระถางจ้า จ้า หลังจากที่เอาดินใส่ในกระถางพอประมาณที่เฮาจะเพาะนะจ้าเนาะ นี่ก็จะเป็นซองของเพิ่น จะเป็นซองของถั่วโมร็อกโก นี่จ้าเพื่อนๆ เป็นหน่วยถั่วแปะๆ นี่ สุก็บ่เคยกินนี่ จะเป็นถั่วที่ว่าต้องเฮ็ดค้างให้เพิ่นจ้า นี่เนาะ จ้า หลังจากที่เฮาเอาดินใส่ในกระถางเรียบร้อยหมดทุกกระถางที่เฮาจะเพาะจ้า ปริมาณที่เฮาต้องการแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ แล้วบัดนี้เฮาก็จะรดน้ำจ้า จะรดน้ำก่อน นี่จะเป็นน้ำเปล่าผสมน้ำซาวข้าวนิดหน่อยนะจ้าเพื่อนๆ ผสมน้ำซาวข้าว หรือจะเอาน้ำเปล่าก็ได้จ้า ถ้าบ่มี เพราะว่าบางเทื่อบ่มี สุก็ใส่น้ำเปล่านี่จ้า น้ำจากก๊อกเฮานี่แหละจ้าเพื่อนๆ รดให้น้ำซึมลงไปในดินก่อนจ้า พักไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆ นี่จ้า จ้า หลังจากที่น้ำซึมลงไปในดินเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเพื่อนๆ เฮาก็จะมาทำการ เจาะเป็นหลุมๆ เพื่อที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ผักของเฮานี่จ้ะลงไปเพาะ เนี่ยสุจะใช้ตะเกียบที่เฮาบ่ใช้แล้วนี่จ้ะเพื่อนๆ เจาะเป็นหลุมๆ สำหรับจะเอาเมล็ดถั่วนี่เนาะ เอาลงไปเพาะนะจ้ะ การเพาะเมล็ดก็บ่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นวิธีนี้วิธีนี้นะจ๊ะเพื่อนๆ เฮาจะเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาเมล็ดถั่วนี่ลงไปกลบๆ ในดินเลยก็ได้จ้ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสุจะพา นี่จ้ะ ขนาดนี้เด้อจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เฮ็ดเป็นรูจั่งซี้แล้ว เดี๋ยวจะเอาเมล็ดเพิ่นน่ะลงไปเพาะเลยจ้า ความลึกพอประมาณเด้อจ้ะ มาจ้ะ หลังจากที่เฮาเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว เฮามาเบิ่งว่าเมล็ดของเพิ่นจะเป็นแบบใดเนาะจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย เป็นคือจั่ง นี่จ้ะ เบิ่งนะ เนี่ย เมล็ดของเพิ่นจ้ะ เพิ่น โอ้ย มือกะดำ ขอโทษหลายๆ เด้อ เด็กๆ บ่ต้องเฮ็ดตามเด้อจ้ะ ถุงมือหมดอีหลีมื้อนี้ บ่ได้ซื้อมาจ้ะ เลิกงานมาก็ฟ้าวมาเฮ็ดเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เอาเมล็ดของเพิ่นหยอดลงไปในแต่ละหลุมจ้ะ ในแต่ละกระถางที่เฮาเตรียมไว้นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮาจั่งมาเอาดินกลบทีหลังก็ได้จ้ะเนาะ ใส่เม็ดถั่วไปในทุกกระถางก่อนก็ได้จ้ะ จ้ะ หลังจากที่เฮาเอาเมล็ดลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ เฮาก็จะมากลบ คือความลึกนี่ ถ้าคิดว่าเพิ่นตื้นเกินไป เฮาก็เอาลงไปในดินอีกก็ได้จ้ะ เนี่ย ก็เอาดินกลบๆ ไปเลย เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ นี่จ้ะ ถ้าคิดว่าเพิ่นตื้น เมล็ดเพิ่นตื้นเกินไป เฮาก็เอาลงไปในหลุมอีกจ้ะ เฮ็ดเบาๆ เนาะจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะถ่ายให้เบิ่งชัดๆ เนาะ นี่จ้ะ กลบ เนี่ย ถ้าว่าเพิ่นตื้นเกินไป เฮาก็เอาไอ้ตะเกียบนี่จ้ะ กดๆ ลงไปจักหน่อยนี่จ้ะ นี่ คือบ่ให้เมล็ดของเพิ่นถืกแดดถืกลม แล้วก็กันเพิ่นกระเด็นออกมานะจ้ะเพื่อนๆ กลบให้ พอบ่ให้เม็ดถั่วเพิ่นโผล่ออกมานี่จ้ะ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็หดน้ำจ้ะเพื่อนๆ หดน้ำให้เปียกชุ่มเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะเพื่อนๆ แล้วหลังจากนั้นจ้ะ สุก็จะเอามาไว้ในอุณหภูมิในบ้านจ้ะเพื่อนๆ หรือจะเอาไปไว้ในที่แดดรำไร บ่ให้ถืกแดดถืกลมจ้ะเพื่อนๆ เนาะ แล้วสุก็จะเอาผ้ากระดาษหรืออิหยังก็ได้ที่เพื่อนๆ มีจ้ะ หนังสือพิมพ์ก็ได้จ้ะ เอามาปกไว้เนาะ บ่ให้เพิ่นนั่นถืกแดดจ้ะ เอาไว้ในที่มืดๆ จ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ ง่ายๆ นี่ นี่สุเอาไว้ในบ้านจ้ะเพื่อนๆ เอาไว้หม่องบ่ให้ถืกแดดนะจ้ะ ก็จะรดน้ำหลังจากเลิกงานมาจ้ะ ยามมื้อแลงจ้ะ รดน้ำมื้อละครั้งจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เลิกงานมาเนาะ ค่ำๆ ก็รดน้ำง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆ มีสเปรย์ก็ใช้สเปรย์ก็ได้จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ผ่านไปประมาณ 5 มื้อบ่ 5 มื้อบ่ฮอดอาทิตย์นี่จ้ะ เพิ่นก็จะเริ่มงอกขึ้นมาแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ สุก็จะเอามาไว้ข้างนอกจ้ะ เอามาไว้หม่องระเบียงบ้านนี่จ้ะ นี่แหละเพื่อนๆ เริ่มงอกแล้วเห็นบ่ นี่จ้ะ นี่ โอ้ย น่ารักเนาะ นี่แหละ เดี๋ยวให้เพิ่นได้ป่งใบขึ้น ใบเลี้ยง ใบจริงขึ้นมาก่อน เฮาจั่งจะเอาไปปลูกจ้ะ ที่จริงเฮาไปเพาะอยู่ที่สวนเลยก็ได้ แต่ว่าบัดนี้บ่มีเวลาที่จะไปดูแลเพิ่น เฮาก็เลยต้องเลี้ยงไว้แบบนี้ไปก่อนจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เบิ่งแหน่เนาะ เพิ่นก็งอกให้สุทุกกระถางอยู่จ้ะ เนี่ย งอกให้สุหมดทุกกระถางอยู่ บางต้นก็จะสูงโด่งไป บางต้นก็ยังทันได้งอกขึ้นมาก็มีจ้ะ เพื่อนๆ เบิ่งนะ นี่เนาะ นี่จ้ะ เนี่ย เพาะเมล็ดก็งอกแล้ว เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นอีกจักหน่อยก่อนจ้ะเนาะ ก่อนที่เฮาจะเอาไปปลูกจ้า จ้ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เฮาก็อย่าไปเร่งน้ำเพิ่นเด้อจ้ะ กะสุนี่จะ พอช่วงนี้ปุ๊บ จะบ่หดน้ำยามมื้อแลงทุกมื้อ จะเว้นมื้อเว้นมื้อจ้ะเพื่อนๆ จ้าเพื่อนๆ 10 กว่ามื้อนี่เฮาก็จะได้ต้นกล้าประมาณนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆ เนาะ นี่จ้ะ ช่วงนี้อากาศอยู่ญี่ปุ่นก็ร้อนจ้า บางมื้อก็ 30 องศา บางมื้อก็ฝนตก บางอาทิตย์ก็ฝนตกมื้อต่อมื้อจ้า ผักก็ปรับตัวบ่ทันก็มี คนก็คือกันจ้ะ นี่เนาะ ต้นเพิ่นอาจจะสูงเกินไปด้วยความที่ว่าร้อนเร็ว แต่ว่าสุก็จะลองเอาไปปลูกอยู่สวนจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จะได้ประมาณนี้ ให้เพิ่นโตอีกจักหน่อยก่อน จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ